สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Sport Gossip ครับ รายการที่จะหยิบเรื่องราวมากมายมาบอกเล่า ทั้งเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้ หรือว่าลืมเลือนกันไปแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่กันก่อนละครับ สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เปิดประเดิมปีไปแล้วกับบรรยากาศที่ยิ้มสู้กันให้ไหวล่ะครับ แม้โดยรวมแล้วคนไทยอย่างเราๆยังมีเรื่องราวให้ฝ่าฟันกันอีกมากมายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัดวงมาที่กลุ่มแฟนกีฬาถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ แม้โลกของเราใบนี้จะยังมีมาเฟียโควิดไล่โหมกระหน่ำ แต่กีฬาทั่วโลกยังเดินกันได้เป็นอย่างดีครับ ที่โดดเด่นเป็นรายการใหญ่ประจำทุกต้นปีแน่นอนครับ แกรนด์สแลมรายการยักษ์ณเมลเบิร์นพาร์ค เทนนิสทัวร์นาเมนต์ที่รวบรวมดาวดังทั่ววงการเทนนิสทั้งชายและหญิงมาไว้ครบเบอร์เรียกร้องทั้งความแข็งแกร่งของร่างกายไหนจะแข่งขันกันต้นปีที่นักกีฬาหลายคนยังไม่ฟิตเต็มถังจากการพักยาวท้ายฤดูกาลไหนจะต้องมาเผชิญกับอากาศร้อนจัดระดับแต่ สี่สิบ องศาที่ผ่านมารายการนี้จะมักมีเกมพลิกล็อกอยู่เสมอถือเป็นเสน่ห์ที่เคียงคู่กับรายการนี้นั่นก็คือออสเตรเลียนโอเพ่นครับ ทว่าปีนี้ความสนใจเนี่ยแตกต่างไปจากเดิมนะครับ นอกจากจะดูกันว่าใครกันบ้างที่น่าจะเป็นตัวเต็งแล้ว แต่ทุกสายตาของโลกใบนี้ถูกจับจ้องมาที่ตัวของออสเตรเลียนโอเพ่นแล้วก็รัฐบาลออสเตรเลียเป็นตาเดียวเลยแหละครับ ด้วยเหตุผลเรื่องของแชมป์เก่า เก้า สมัย รวมทั้งแชมป์ สาม สมัยล่าสุดอย่างโนวัคโยโควิชเหตุผลที่เราทราบกันดีนะครับว่าตัวของโนวัคเองยังไม่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า แบบครบโดส ซึ่งรัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยเขาตั้งเอาไว้เป็นกำหนดการไว้เลยนะครับว่าเป็นตายร้ายดีก็ไม่ยอมให้ใครเข้ามาในประเทศเขาหากยังไม่ได้ฉีดวัคซีนครบตามโดสที่กำหนดนะครับโดยทางการครับใช้อำนาจตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม สี่ วงเล็บ สาม ของกฎหมายการย้ายถิ่นฐานเพื่อยกเลิกวีซ่าโดยถือว่านายโนวัคโยโควิชเนี่ยนะครับมีข้อขัดแย้งในเรื่องของสุขภาพและระเบียบที่ดีบนพื้นฐานซึ่งเป็นสาธารณประโยชน์ที่ทำเช่นนั้นแล้วเนี่ยพอมาดูย้อนเหตุผลที่รัฐบาลเขาให้เออก็ดูมีน้ำหนักเหมือนกันนะครับ แน่นอนครับงานนี้เสียงวิจารณ์แตกออกเป็นหลายทางด้วยกันนะครับทั้งเห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างตามสิ่งที่เกิดขึ้นแต่แน่นอนครับเรื่องนี้ไม่ส่งผลดีกับฝ่ายใดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นตัวของโนวัคเองแฟนเทนนิสหรือว่าตัวรายการแข่งขันยิ่งในมองในมุมที่โนวัคคือหนึ่งในนักเทนนิสที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในรายการออสเตรเลียนโอเพ่น เขาประสบความสำเร็จอย่างมากครับจนสามารถใช้คำว่าไอคอนหรือว่ามิสเตอร์ออสซี่โอเพ่นก็ไม่น่าเกลียดเลยนะครับ เอาเป็นว่า อี พี นี้ครับ เราจะไปเปิดดูกันว่าโนวัคโยโควิชสร้างความยิ่งใหญ่อะไรไว้ในรายการนี้กันบ้าง นับตั้งแต่ turn pro เป็นมืออาชีพของโนวัคโยโควิชที่เกิดขึ้นในปี สองพันสาม โนวัคประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับ จนมีเงินจากการแข่งขันเข้ากระเป๋าไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หากนับกันที่แกรนด์สแลม หากนับกันทุกแกรนด์สแลมทั้ง สี่ รายการในโลกใบนี้ เจ้าตัวมีโอกาสแข่งขันมาตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์การชนะสูงมาก สูงลิบ สูงปริ๊ดเป็นเด็กเกียรตินิยมแบบนี้เลยครับ ได้แชมป์แกรนด์สแลมมาแล้วถึง ยี่สิบ สมัยนะครับ โอ้โห เบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยลงแข่งขันไปตลอดทั้ง สี่ รายการ สามร้อยหกสิบเก้า แมตช์นะครับ ชนะไปทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบสาม แมตช์ แพ้ สี่สิบหก แมตช์ เปอร์เซ็นต์ชนะสูงลิบ แปดสิบเจ็ดจุดห้า โอ้โห เปิดตามหน้าประวัติศาสตร์เทนนิสชาย มีเพียงแค่ สอง คนเท่านั้นนะครับ ที่มี percentage ในการชนะ นับเฉพาะในแกรนด์สแลมมากกว่าโนวัค นั่นก็คือบิยอนบอร์ครับ แปดสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ราฟาเอลนาดาลนะครับ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งนี้ต้องขอกระซิบก่อนนะครับ ว่าเราจะนับเฉพาะผู้เล่นที่ชนะในแกรนด์สแลมเกิน หนึ่งร้อย แมตช์ครับ ในส่วนตัวของโนวัคนะครับ เพียงการเข้าชิงแกรนด์สแลมครั้งต่อไปไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นที่ไหน จะส่งผลให้เขาเป็นนักเทนนิสที่เข้าชิงแกรนด์สแลมมากที่สุดถึง สามสิบสอง รายการ สามสิบสอง สมัยนะครับ แซงหน้าโรเจอร์เฟเดอเรอร์ที่ทำเอาไว้ สามสิบเอ็ด ครั้ง และไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แชมป์แกรนด์สแลมครั้งต่อไปของทั้งโนวัคและก็ราฟาเอลนาดาล จะเป็นแกรนด์สแลมลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด แซงหน้าโรเจอร์เฟเดอเรอร์กลายเป็นนักเทนนิสที่ได้แกรนด์สแลมมากที่สุดในประวัติศาสตร์เทนนิสชายเลยครับ ทั้งนี้หากเราจะหาเหตุผลว่าทำไมโนวัคจึงเหมาะสมจะเป็นมิสเตอร์ออสเตรเลียนโอเพ่นเป็นทั้งไอคอนของรายการนี้ แน่นอนครับ เรามีเหตุผลประกอบดังต่อไปนี้ครับ เจาะลึกลงมาเลยนะครับ ในวีรกรรมมากมายที่โนวัคลงเล่นในออสเตรเลียนโอเพ่นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้า จนปัจจุบันเขาลงสนามไปแล้ว เก้าสิบ แมตช์ครับ ผลที่ออกมาชนะไปถึง แปดสิบสอง แพ้แค่ แปด ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในการเก็บชัยชนะสูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าเขาคือผู้ถือครองสถิติผู้เล่นที่ลงเล่นโดยมีสถิติชนะมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของออสเตรเลียนโอเพ่นในยุค New Era นะครับ ซึ่งนับกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นับเฉพาะนักเทนนิสที่ลงเล่นมากกว่า ยี่สิบ แมตช์นะครับ ไม่มีใครชนะมี percentage สูงกว่าเขาอีกแล้วครับ แล้วก็แชมป์ออสเตรเลียนโอเพ่นทั้ง เก้า สมัยของโนวัคเนี่ยนะครับ ส่งให้เขาเป็นผู้เล่นที่ได้แชมป์รายการนี้มากที่สุด นับตั้งแต่มีรายการนี้มาเลยนะครับ นับรวมตั้งแต่ยังเป็นชิงแชมป์ออสเตรเลียตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย ห้า ที่ตามมาพอจะใกล้เคียงบ้างนะครับก็คือรอยเอเมอร์สันครับนักหวดเจ้าถิ่นคนดังที่เกิดขึ้นในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือโรเจอร์เฟเดอเรอร์ครับทั้งสองคนตามมาที่ หก สมัยนะครับ ที่สำคัญครับโนวัคเป็นคนแรกในยุค Open Era นะครับที่ได้แชมป์สามสมัยติดต่อกันขอเพียงแชมป์ที่นี่อีกหนึ่งสมัยนะครับเขาจะเป็นผู้เล่นรายที่สามในประวัติศาสตร์วงการเทนนิสโลกครับที่ได้แชมป์แกรนด์สแลมรายการเดียวถึงสิบสมัยหรือมากกว่า ตำนานสองคนแรกที่ทำเอาไว้ได้นะครับคนแรกเนี่ยก็คือคุณมาร์กาเร็ตคอร์ตครับได้แชมป์ออสเตรเลียนโอเพ่นถึงสิบเอ็ดสมัยอีกหนึ่งคนนะครับก็คือราฟาเอลนาดาลครับได้แชมป์เฟรนช์โอเพ่นที่โรลองการอสสิบสามสมัยนะครับ ยิ่งในรอบชิงออสเตรเลียนโอเพ่นเขาและนาดาลเคยร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์เอาไว้เมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับใช้เวลาแข่งขันยาวนานมาก นานจริงๆครับห้าชั่วโมง ห้าสิบสามนาที ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดหรอกครับห้าชั่วโมงกับอีกห้าสิบสามนาทีถ้าเกิดว่าเดินทางเนี่ยก็กรุงเทพเกือบจะถึงโตเกียวแล้วล่ะครับแน่นอนว่าตัวเลขยังกล่าวเนี่ยนะครับยังคงเป็นสถิติการแข่งขันที่ยาวนานที่สุดในรอบชิงชนะเลิศศึกแกรนด์สแลมจนปัจจุบันครับ มาถึงตรงนี้เราก็พอจะเห็นได้แล้วนะครับว่าความยอดเยี่ยมของโนวัค ยอโควิชแล้วก็ความผูกพันที่เขามีอยู่ในออสเตรเลียนโอเพ่นถ้าเกิดว่ามองในเรื่องของความยอดเยี่ยมมันเหมือนเป็นกำแพงสูงลิบเลยนะครับที่เขียนเอาไว้ให้คนรุ่นหลังให้นักเทนนิสรุ่นหลังเนี่ยก้าวตามนะครับเพื่อจะประสบความสำเร็จให้ได้มากกว่าเขาแต่น่าเสียดายเหลือเกินนะครับหากโอกาสดังกล่าวของโนวัคอาจจะต้องสะดุดลงจากเรื่องที่ฉีดหรือว่าไม่ฉีดวัคซีนโควิด แน่นอนครับทางรายการของเราเคารพทุกสิทธิเสรีการตัดสินใจของตัวนักกีฬาและเราก็เข้าใจได้ถึงรูปแบบกฎระเบียบของทางฝ่ายจัดการแข่งขันและรัฐบาลที่เข้ามามีบทบาทในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับหวังว่าทุกฝ่ายจะหาทางลงที่สวยงามและแฟนเทนนิสอย่างเราจะได้เห็นโนวัค ยอโควิชบนเวทีออสเตรเลียนโอเพ่นอย่างน้อยก็อีกสักครั้งนะครับและนี่คือทั้งหมดของ Sport Gossip ใน อี พี นี้นะครับ